Good morning. How are you today? I'm very well, thank you. Sit down. Okay, class, nice to see you again and welcome to the English class and good morning to the teachers and the students in the remote area. Nice to see you again too. ก็สวัสดีนักเรียนแล้วก็สวัสดีนักเรียนปลายทางรวมทั้งท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ขณะนี้นะคะ พบกันอีกเช่นเคยภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ และนักเรียนที่ร่วมรายการวันนี้เป็นชั้นม .6/5 นะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้สอบนะคะใกล้สอบแล้วแล้วก็เป็นช่วงที่สำคัญมากที่นักเรียนจะต้องเตรียมตัวเข้าไปสอบในระดับมหาวิทยาลัยนะคะเพื่อสอบ entrance เข้าไปเรียนนะคะทีนี้ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเขาเรียกว่ามันเป็น proverb นะคะเพราะว่าในข้อสอบเนี่ยก็จะมีมักจะมีมาเสมอเลยว่า จะสร้างสถานการณ์มาให้นะคะให้สถานการณ์มาแล้วถามว่าเทียบได้กับ proverb อะไรนะคะทีนี้คำว่า proverb นั้นคืออะไร นะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะวันนี้นะคะเราไปดูเนื้อหากันเลยค่ะวันนี้จะเป็นเรื่องของชื่อยาวมากเลยนะคะ Don't look a gift horse in the mouth เดี๋ยวเราไปดูที่สไลด์พร้อมกันค่ะ ก็จะเป็นนะคะ Don't look a gift horse จุดๆๆนะ Don't look a gift horse เต็มเต็มเต็มก็คือ in the mouth ก็จะเป็นการพูดเกี่ยวกับสุภาษิต นะสุภาษิต เรามาดูนะคะเดี๋ยวนักเรียนลองนึกเลยนะคะว่าสุภาษิตไทยเนี่ยมีอะไรบ้างสุภาษิตที่ จะ คล้ายกับของสุภาษิตที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วมาเทียบเคียงกันลองนึกนะคะมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง นะเมื่อเรียน จบแล้ว ก็จะเป็นอะไรล่ะคะ นักเรียนจะได้อะไรนะคะงั้นวันนี้เราก็จะเป็นการอ่านเรื่องราว ประกอบสุภาษิตแล้วสรุปความได้ เดี๋ยวเราจะไปอ่านเรื่องราวนะคะมีฟังเทปด้วยจะได้ยินเสียงของเขาว่า เขาออกเสียงยังไงนะคะเป็นเรื่องราวประกอบสุภาษิตแล้วสรุปความได้นะคะ เรามาดูนะคะ เราเริ่มที่นี่เลย ฉะนั้นเรามาดูคำว่า proverbs พอแบบนี้เรามีงานอีกแล้วนักเรียนบอกโอ้โหงานเข้าอีกแล้วใช่ค่ะงานเข้านะคะ จดไว้เลยนะคะจดไปเลยว่า proverbs นักเรียนจะต้องมี proverb หรือสุภาษิตหรือเรียกว่าสำนวนคนละหนึ่งสำนวน อะไรก็ได้นะคะจะเป็นที่ครูเคยให้ไปใน English Today English Today เป็นหัวข้อบอกว่าภาษาอังกฤษวันนี้นะคะภาษาอังกฤษวันนี้ English Today วันนี้ครูเสนอคำว่าอะไรหรือว่าสุภาษิตว่าอะไรเป็นสำนวนที่ชวนคิดนะคะ อะไร แต่คำว่า proverbs หมายถึงสุภาษิตนะคะนักเรียนต้องไปหาสุภาษิตที่เป็นภาษาอังกฤษคนละหนึ่ง proverb นะคะและมีคำอธิบายด้วยเป็นภาษาไทยครูจะดูว่านักเรียนเข้าใจ proverb หรือสุภาษิตนั้น หรือไม่ โดยการครูขอให้มีรูปประกอบมาด้วย นะคะมีรูปประกอบมาด้วยนะคะอย่างภาพนี้ภาพที่เห็นนี้เป็นรูปประกอบนักเรียนลองเดาสิคะว่าเป็นสุภาษิตคำว่าอะไรเป็น proverb ว่าอะไร ลองเดาสิ เดินตามผู้ใหญ่ หมาไม่กัดอ่ะ ค่ะ ไม่ได้ <laughs> ไม่ดีมั้งออกอากาศไม่ได้นะดูดเสียง <laughs> อ่ะอย่างอื่นเร็ว อะไรคะ คนเดียว หัวหายสองคนเพื่อนตายแล้วเรียนบอกเพิ่มอีกคนได้ไหม สามคนกลับบ้านได้ ได้ไหม ได้อ่ะ โอเคงั้นภาษาอังกฤษพูดว่าพร้อมกันค่ะ Two heads are better than one เห็นไหมคะ ได้ไหมได้นักเรียนบอกเลือดสุพรรณได้ไหม มาด้วยกันไปด้วยกันเลือดสุพรรณของเรานี่เอ้ยเป็นเพลงใช่ไหม แต่ไม่ใช่ proverb นะคะนั้น proverb ก็คือ two heads are better than one นะอะไรนะคะคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายนักเรียนบอกเติมอีกหนึ่งหัวได้ไหมคะสามคนกลับบ้านได้ นะคะสี่คนสบายฮะสมพงษ์บอกเติมอีกคนค่ะเป็นสี่คน นะได้ไหม <laughs> เราก็จะดัดแปลงสุภาษิตไทยให้มากนักนะเอาละค่ะได้แล้วค่ะ Again please, two heads are better than one พูดเลยค่ะ one two three อ้าวไปแล้วนะคะนี่คือตัวอย่างนะคะนักเรียนทำมาเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างที่เขาเคยทำไว้อันนี้อะไรดีคะ ค่ะอันนี้คือเรือโบ๊ทใช่ไหมคะคนนี้ทำอะไรอ่ะไม่ช่วยแล้วยังเล่นเล่นนะช้อนกุ้งหอยปูปลานะคะ สุภาษิตไทยว่าอะไรนะ มือไม่พายเอาเท้าราน้ำ มีความหมายว่า นอกจากจะ ไม่ช่วยแล้ว ยังทำความเดือดร้อนความรำคาญให้อีกใช่ไหมคะภาษาอังกฤษบอกว่าอะไรดีนะ ใครรู้ตอบค่ะ ฮะ hand no pie <laughs> ฮะ foot la water don't lie don't rock the boat อันนี้ครูเคยให้ไปใช่ไหมคะ Again please don't rock the boat don't rock the boat Rock นี่เป็นถ้าเป็นแบบ rock music rock music ดนตรี rock ใช่ไหมคะนั่นดนตรี rock มันจะเป็นยังไงคะบีทหรือจังหวะมันจะเป็นยังไง เร้าใจหนักๆใช่ไหม แล้วก็ ร็อกดนตรีร็อกเร้าใจหนักๆ rock and roll การเต้นร็อกเต้นยังไงคะร็อกเต้นยังไง1 2 3โป๊ะมีก็กินไม่มีก็กินใช่ไหมคะ ไม่ใช่เต้นยังไงคะร็อก ก็อาจจะ ไม่ใช่สามช่า <laughs> ก็อาจจะทำไมคะ โยกไปข้างข้างสไลด์ไปข้างๆหรือสไลด์ไปข้างหน้าอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ คือเป็นการโยกไปโยกมา Don't rock the boat มือไม่พายเอาเท้าราน้ำโอเคได้แล้วนะคะนี่คือตัวอย่างนักเรียนทำมานะคะใครที่ยังไม่ได้ฟังครูนักเรียนปลายทาง 6/1 ถึง 6/4 ฟังนะคะครูให้งานแล้วนะคะนักเรียนในห้องส่งบอกโอ้โหงานเข้าแล้ว นะ เนี่ยมีคะแนนนะคะคนละ1ใบเท่านั้นไม่ต้องทำเยอะ พยายามอย่าซ้ำกันนะคะอย่าซ้ำกันแล้วก็ภาพนี่แล้วแต่นักเรียนจะหามาจากอินเทอร์เน็ตก็ได้หรือว่าจะ ฝีมือใครมีฝีมือวาดลงสีสวยงามเดี๋ยวจะมาโชว์เพื่อนๆปลายทางได้ดูกันนะคะเพื่อนๆปลายทางก็ทำได้นะคะ โอเคนะคะแต่ถ้าเราเข้าใจเราก็นึกภาพเราก็วาดออกมา Don't rock the boat ต่อไป อะไรดีนะ คะ มาหัวเราะ หมาร้องไห้ อร่อยไหมคะหมาร้องไห้ คะอะไรดีคะ หมาเห่า มักทำไมคะ มักไม่กัดแต่ถ้าแอบมาเงียบๆเนี่ยให้ทำไมระวังอ่ะไปค่ะภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ Dog อ่ะมี dog แน่นอนค่ะ Dog เห่า ฮะ แล้วงูเห่ากัดไหมคะ กัด <laughs> แต่ไม่ดัง <laughs> นะแต่งูเนี่ยเห่าไม่ดังเนี่ยงูเห่าไม่ดังแต่กัดนะ อ่ะไปค่ะอะไรคะ dog อะไรคะ อ่านว่า barking dog seldom bite. Barking dog seldom bite. Bite ก็กัด seldom ไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะนะคะไม่ค่อยจะหรือนานๆครั้ง barking bark ก็คือเห่า หมาเห่านานๆจะกัดครั้งหนึ่ง <laughs> นะก็คือหมาสุนัขเห่ามักไม่กัดหรือพูดไทยๆหมาเห่ามักไม่กัด Barking dog seldom bite ทำได้ไหมคะนักเรียน มีภาษาไทยกำกับมาด้วยนะคะคุณจะได้รู้ว่านักเรียนเข้าใจแล้วก็มีภาพประกอบมา ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกสำนวนหนึ่งให้ดูอีกสำนวนหนึ่งนะคะไป อะไรเอ่ย อันนี้เป็นภาพคน อันนี้ตัวอะไร หมา หมา ทำไมล่ะคะ อ้าปากม้าดูอะไร ดูอะไรคะ ดูลิ้นไก่ว่าม้าตัวนี้ลิ้นไก่สั้นหรือเปล่า เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว ฮะอ้าปากแล้วเห็นลิ้นไก่ ไม่ค่ะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับม้าโดยตรง อ่ะดูนะคะ อ่านสิ เนี่ยคือเนื้อหาหรือ topic ที่เราจะพูดกันวันนี้เลยล่ะคือเนื้อหาในหนังสือที่เราจะพูดกันนะคะ Don't look a gift horse in the mouth ครูโชคดีวันนั้นดูรายการ ภาษาอังกฤษนี่แหละแต่นานแล้วแหละ เช้าๆนะ พูดถึงเรื่องสำนวนนี้ก็คือ ฝรั่งเนี่ยเขาเคยมีการให้ของขวัญกันเป็นม้า นะคะ มันก็มีประเพณีว่าเวลาถ้าเราจะไปซื้อม้า เราจะไปซื้อม้าเนี่ย เขาบอกว่าจะดูว่าม้าเนี่ยมีสุขภาพดีหรือเปล่าให้ดูที่ฟัน นะคะต้องเปิดปากม้าออกแล้วดูฟัน ว่า ฟันเนี่ยสมบูรณ์ดีไหมถ้าฟันสมบูรณ์ดีแปลว่าม้าตัวเนี้ยสมบูรณ์ใช้ได้ซื้อไปได้นะคะ ทีนี้เมื่อมีคนนำม้ามาให้เราฟรีๆนำมาให้เรานะคะ นำมาให้เราเขาบอกว่า Don't look a gift horse in the mouth ทำไมคะ ทำไมคะ Don't look a gift horse. Gift คืออะไรคะ gift ของขวัญนะคะ ก็คือเป็นการเปรียบเทียบว่า ครูเอาอะไรมาให้นักเรียนดี เอาขนมมาให้นักเรียนทาน นักเรียนบอกโหไม่อร่อยเลย จืดไปหน่อยนึง คนนั้นบอกเค็มไปนิด นะ อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ อย่าติอะไรฮะ อย่าติของฟรีที่ได้รับ นะ ก็จะมีคำพูดว่าอย่าเรื่องมากนะของฟรีกินกินเข้าไป เคยได้ยินไหม ครูเคยได้ยินนักเรียนพูดว่ากันบ่อยเลยนะ ของฟรีกินกินเข้าไปเธออย่าเรื่องมากอะไรอย่างประมาณเนี้ยใช่ปะ ให้ของนะคะ เอาเสื้อมาให้หนึ่งตัว เพื่อนบอกโอ้โหเสื้ออะไรไม่รู้เก่าเก่า <laughs> อีกคนหนึ่งบอกโอ้โหเสื้ออะไรไม่รู้ สีแป้นมากเลย แต่เอาไหมเอา เพื่อนเลยบอกว่านี่รับไป อย่าทำไมคะ อย่าพูดมาก อย่าเรื่องมาก อย่าติเลย อย่าติเลยของฟรีรับไปเถอะนะคะ เพราะฉะนั้นสุภาษิตนี้บอกว่า อย่าติของฟรีที่ได้รับนั้นใครให้เราฟรี เราก็รับไว้นะคะ จะชอบหรือไม่ชอบก็รับไว้ เพราะมันเป็นของฟรี นอกจากว่าเราไม่รับ โอเคนะ อ่ะ ไปค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของ Don't look a gift horse in the mouth นะคะ หรืออย่างนี้ก็ได้ค่ะ Never looked a gift horse in the mouth แปลเหมือนกัน never ก็ไม่เป็นปฏิเสธนะคะ Never look a gift horse in the mouth แปลเหมือนกัน นี่คือที่มานั้นสุภาษิตสำนวนอะไรมันจะมีที่มาหมดเลยนักเรียนใช่ไหม สำนวนสุภาษิตไทยก็เหมือนกัน บางทีเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ว่าเราฟังผู้ใหญ่พูดกันมาต่อเนื่องต่อเนื่องมาเราก็จำมาพูดนะคะแหมทำงานกันมือเป็นระวิงชะ นะคะไอ้คำว่าระวิงนี่มันมาจากไหน ถูกไหมคะมันก็ต้องมีที่มาที่ไปว่าสมัยก่อนเขาทำอะไรหรือที่มันเกี่ยวกับคำว่าระวิง ถูกไหม อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ยกตัวอย่างอ่ะทีนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของเรา Don't look a gift horse in the mouth. Ready? อ่ะก่อนจะไปนะคะ เดี๋ยวครูให้ดูตัวอย่าง ที่เขาทำมา เมื่อเราเรียนได้คนละหนึ่ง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  proverb แล้วนะคะ เราก็จะมีแฟ้มใช่ปะล่ะ นะคะ เราก็จะมีแฟ้มก็ดูก็ตรงนี้เขาใช้คำว่า idiom idiom คือสำนวนเราจะใช้ว่า idiom ก็ได้ หรือจะใช้ว่า proverb ก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นสำนวนแต่ proverb ก็คือสุภาษิตก็ได้นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันโอเคนะคะอ่ะไปดูด้านในนะคะ ก็จะให้ดูอันนี้ค่ะ A bad workman always blame his tool อ่ะให้ดูนะคะเขาก็ตีโจทย์ออกมาเป็นภาพนี้ให้ดูภาพเลย นะให้ตีเขาตีโจทย์มาเป็นภาพนี้คือเป็นภาพของอะไรคะ bad workman ก็คือคนที่ คนไม่ดีอ่ะคนทำงานไม่ดีแล้วก็ไปโทษอุปกรณ์เครื่องใช้ว่าแม้เป็นเพราะอุปกรณ์มันไม่ดีนะเนี่ย ค่ะรำไม่ดีโทษปี่โทษกลองเขาตีออกมาเป็นภาพนี้ เห็นไหมคะได้ไหมคะก็ได้ก็ได้เห็นไหมแล้วแต่แล้วแต่นะคะอ่ะไปดูภาพต่อไปค่ะหรือบางทีก็จะมีอะไรแปลกๆเดี๋ยวจะให้ดูภาพนี้ก็คือ follow your dream นี่น่ารักจ้ะ follow your dream ภาพใหญ่นะคะภาพหัวใจก็คือมีภาพอะไรคะนักเรียนตัวเขาตัวเขาแล้วก็เป็นบับเบิลคิดว่า ตามฝันจะเป็นอะไรคะ จบปริญญาเห็นไหมคะ ใส่หมวกปริญญาเห็นหรือเปล่า ก็ได้แล้วแต่เราบางคนก็ตีมาเป็นนักกีฬาเป็นอะไรที่เราอยากเป็นเขาเรียกว่า follow your dream นี่คือตัวอย่างนะคะนักเรียนมีเยอะเลยแต่ว่า อยากให้ดูแต่เดี๋ยวเวลาจะไม่พอนะคะอ่ะไปทำมาแล้วกันนะคะส่งเมื่อไหร่ดีล่ะ วันจันทร์หน้า เดี๋ยวมาคุยกันข้างหลังแล้วกันนะคะว่าจะส่งเมื่อไหร่นะคะตอนนี้เราไปดูเนื้อหานะคะ reading วันนี้เป็นเรื่องของ Don't look a gift horse in the mouth ไปดูที่สไลด์พร้อมกันค่ะ เอาก็ไปเลยนะคะ reading.